สบายดีพี่น้อง ตอนนี้ก็แม่มอนมาธนาคารการค้าต่างประเทศเด้อ มาเอาเงิน เพื่อนทางเยอรมันฝากมาให้ย้อนหลังวันเกิดแม่มอนเด้อ นี่ธนาคารการค้าต่างประเทศมหาชน แต่คำเอาอยู่ธนาคาร เจ้าของร้านอาหารแม่โขงเยอรมันเด้อพี่น้องเด้อเพื่อนของแม่มอนเด้อ หักแพงกันบ่ได้ปะบ่ได้ถิ่ม เพื่อนคนนี้นะตั้งแต่แม่มอนเฮ็ดช่อง YouTube พุ่นแหละ คุยกันมาตลอดอืม นี่ก็เพิ่นฝากเงินให้ มา อันนะ วันเกิดย้อนหลังว่าซั่นซะแต่เขาไปนี่เพิ่นบ่ให้ถ่ายเด้อ เดี๋ยวถ่ายข้างนอกนี่แหละให้เบิ่ง นี่ก็ได้เด้อพี่น้องเด้อได้เด้อเงินเด้อ สองล้านกีบ ได้เด้อเฮ้ยเด้อต้นได้เด้อเต็งมาเอาเงินได้เด้อขอบมกขอบใจหลายๆคำบุญสู้อยู่ดีมีแฮง ส่งเงินมาให้ย้อนหลังวันเกิดเต็งขอบใจเด้อเฮ้ย ได้แล้วนี่สองล้าน <laughs> นั่งอยู่ในธนาคารตอนนี้แม่มอนรอถ่านะแม่มอนสิเปิดบัญชีใหม่อีก นั่งรอถ่าเปิดบัญชีเงินดอลลาร์ไว้ มันง่าย มันจังคัน ถ้าเป็นเงินดอลลาร์มันก็ได้เป็นเงินดอลเนาะถ้ามีบัญชีเงินดอล บัญชีเงินกีบบัญชีเงินกีบเป็นเงินกีบบัญชีเงินดอลเป็นเงินดอล มันจังบ่ยากเอาบัญชีคนอื่น เอาของแม่มอนเองโลดสบาย นี่ข้างนอก นี่ก็แม่มอนมาฮอดโรงแรมบ่อนนั้นคิงอยู่เด้อพี่น้องเด้อ แต่โทรใส่เพิ่นบ่ได้ ก็เลยบอกให้นางอ้นโทรหาแม่เตี้ยก่อน เพิ่นแม่ครัวเพิ่นอยู่นำพวกคิงนั่นแหละ สงสัยคิงบ่มีสัญญาณโทรศัพท์เพราะว่าเพิ่นใช้ซิมไทยนะบ่ทันได้ซื้อซิมลาวใส่ เดี๋ยวเอาผ้าห่มมาส่งเพิ่น มัดจะก้นรถมาแม่มอนก็คอยมา หมอนก็สีชมพูผ้าห่มก็สีชมพู มาส่งให้หลานนี่ โรงแรม ให้นางอ้นโทรบอกแม่เตี้ยให้นางเตี้ยอันแม่เตี้ยบอกให้คิงออกมาลัด เอา ผ้าห่ม เอ๊ะสิแม่นนอนอยู่ทางในเพิ่นบ่บ่นอนทุกเพิ่น คือสิบ่นทางในเพิ่นแหละ ถ่าอยู่นอกนี่แหละ โรงแรม ที เอส ที ที เอส ที โรงแรมสื่อโรงแรมเด้อ ทิ้งกับมาเลยเด้อนี่
ในคุณเลยจ้า
ใส่จะนอนอยู่ทางไหนเดี๋ยวผมมาให้
รุ่นในฝุ่น
สีชมพูหมอนกับสีชมพู แกะ
กินเลย
แกะเอา ส่งเสือเจ้าอยู่ในทงผ้าห่มมาเลยเด้อ อยู่ในหันมดเก็บมาให้หยัดอยู่ในหัน ลุงเบิ้ลละหมัดแน่ๆ ไกลบ่แม่จะเห็นบ่ดูเจ้าแม่จะเข้าไปขี่รถเข้าไปได้บ่ ฮะ ขี่รถเข้าไปได้บ่
ได้เขาบอก
เออเออเออ ลุงเบิ้ลหมัดแน่ๆแล้วยันตก พอว่าสิเอาใส่ทางหน้าถ้าขาบเอาไว้อย่ามันตกกันมันยากว่ะ เราเลยหมัดให้ บรรยากาศก็กว้างขวางเนาะ ใส่บ่เทือนครัวซึ่งเจ้าเห็ด โอ้เบื้องข้างพุ่นบ่ทางนี้คนนอน
มีคนนอนนะ
เออ บรรยากาศ สว่างสวัย <laughs> ไปทำคิงพี่น้อง ไปเบิ่งบนอยู่บนนอนเพิ่น อยากเห็น อยากเห็นบนอยู่บนเสา เบิ่งในคลิปบ่คัก มาเบิ่งตัวจริง <laughs> งามแต่ดอกไม้ดอกเจี้ยนี่ งามไปเลย โอ้ห้องนี้ เออ โอ้ยงามแท้มาหน่อยนี่ ดำปอดคักอะไร เฮ้ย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  เฮ้ยดำปอดคักแท้โต จ้าเอ เออ เออ คักแล้วสำนี่ก็ได้ อืม นี่อ่อนนี่
โอ้โห
ห่านนุ่มเลยคักแต่นอนนุ่มแถว
นุ่มมันนอนนี่นุ่มแต่เสียดายผ้าห่มมัน
เออ เออ เออผมนี่ห่มก็อุ่นได้ผมอันนี้นะ ผมน้อยอันนี้นะ มันอุ่นได้มันผมได้ผาแบบนี้นะห่มอุ่นผาแบบนี้นะของไผ่อาหารอันนี้
อาจจะเป็นของโรงแรมนี่ค่ะ
ของโรงแรมบ่ เออจากอาผานและปูโหลด เอาผ้าห่มมันปูได้ผ้าห่มห่มละ ผม อืม ขากแล้วบ่เนี่ยมีตู้ใส่เสื้อผ้าข้างใน
อืม
เอาเครื่องภายในหลายสินี่
เดี๋ยวเครื่องห้าหมดแล้วมีเครื่องถูกได้
อันนี้ให้นั่งลุมพอดีซะ
อันนี้ผาปูบอล
เออผ้าปูบอนเปลี่ยนเออ
มาเปลี่ยน
ผ้าปูบอนให้เปลี่ยน เป็นได้เวียกงาน มือแรก
สบาย
ฮะ
สบาย
สบาย
อืม
เออพอเฮ็ดแม่นบ่
ไปเห็ด
อยู่ได้
อืมอืม
เออ ส่งแล้วเขาหยัดให้เครื่องเจ้าเลยฮะเขาหยัดฮะจกดึงออกโลดนะ นี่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 ดึงออกเลยนี่ ส่งเสื้อเขาซักให้เรียบร้อย เออหอมบ่ไม่ซักให้
อืมหอม
เออ หอมหมดเขาซักเบิด
อ๋อใช่ไหม
กางเกงหนอกเกงในก็มาให้อัน
ฮะ
แป้งอันนี้ก็อยู่ในนี่เด้อนี่เด้นี่นี่อ้าวแป้งทุพันน่ะก็ได้
อืมอืม พัน
อืม เหลือออกจากศพมันนะ อืม สามสี่ห่ม แล้วมันเปื้อนแล้วก็ ซัก มีตู้ซักผ้าแล้วปะ
อืม
เอออันนั้นซักซักได้ผ้าห่มนั้นบ่ได้เอาพื้นใหญ่มาพอดีห่มนะพื้นน้อยพื้นก็พอดีซัก
อืม
อืมผ้าปูบอนก็มันเปื้อนแล้วก็ซัก ทำความสะอาดตัวเองห้องกับพอดีนอนผู้เดียวเนาะ
อืม วันนี้นอนคนเดียว
เออคันนี้พัดลมกระบากใหญ่ โอ้พัดลม ไฟก็หุงคัก เจ๊แต่บ่มีใบพายวะใบพายบ่มีบ่อยู่นี่
มี
ฮะ
มีอยู่แต่ว่าเขาเจ้าทันได้ปุ๋ย
เออ
สัญญาณมันบ่แห้งฮอดพี่
เออมันมีอยู่ทางลุ่มพุ่นบ่
อยู่นี่ก็มีแต่ว่าสัญญาณมันบ่แห้ง
เออสัญญาณบ่แห้ง
อืม มันจ่อ
อืม เอาเงิน
สบายดีเด้อแม่ต้นเด้อ
สองแสน <laughs>
ขอบใจแม่ต้น หลายๆเด้อค่ะน้อยที่ผากเงินมาให้ค่ะน้อยสองแสน
เออ
ขอให้สุขภาพแข็งแรงขอให้ร่ำรวยเด้อแม่น้อย
เออ ธุร
โตเด้อ
ธุรกิจยังให้ราบรื่นว่าสิ
เออ
เพิ่นทำธุรกิจร้านอาหารเด้ แม่ต้นเพิ่นให้สองแสนให้คิงเนี่ยเด้อสองแสนเพิ่นว่า เออก็สิ สิไปให้แม่เจ้าแน่สองแสนให้ผู้ละสองแสน
คนละสองแสน
ยายให้หมดอืม
อ๋อ
ลุงเบิ้ลสองแสนบ่าวหำสองแสนแม่เจ้าสองแสนเจ้าสองแสนตาเมฆแสนหนึ่งสื่อนม
จะเจ้าได้สั
น้องลุงอันก็แสนหนึ่ง ให้นางลุงได้เบิดทุกคนนั่นแหละเฮ้ยเอ้ยเต้นกับยายลูกยายหลานเฮ้ย
ได้เบิด
เออให้ตาเมฆซื้อนมแหน่แสนหนึ่งให้นางลุงอันไปกินโรงเรียนแหน่ก็แสนหนึ่งประหยัดกินอะไรนางลุงกินมื้อละห้าพันกีบดอกหลายมื้ออยู่แสนหนึ่งนะ <laughs>
อืม
แม่ก็ได้ล้านหนึ่ง
วนนะอะไร
เงินสองล้านเด้
วนนะหลายๆแท้
มื้ออื่นนี่ว่าส่วนกับสาวอ้นว่าสิเฮ็ดข้าวปุ้นกิน
อ๋อ
อืมสิพากันเฮ็ดข้าวปุ้นกินมื้ออื่นนี่
มันนอนแล้วว่าสิมาแวะลิ้นน้ำยูหรอวะแวะมาลาว่างๆไปแหละ
อืม นี่แหละเฮ็ดงานก็สบายก็อดเอา เงินเดือนน้อยก็อย่ามันประสบการณ์เออ คันเฮาบ่มาเฮาก็บ่ฮู้ แนวใดก็ได้ เออ
โอ้ยคิดฮอดอีแม่ดินอนคืนหนึ่งแล้วคิดฮอดแล้วโลด อืมหอมแน่หอมอีกครั้งนี่
คิดฮอดบ่ อื
อืมหอมแน่
ม
อืมหอมอีกอืม
อ้าวแม่ก็เหงาเลยแม่ก็อยู่ผู้เดียวกินข้าวผู้เดียวมื้อเช้านี่
อืม อืม
<laughs> กินข้าวผู้เดียวเอ้ยเหงาแล้วบ่มีคิงอยู่นำว่ะคิดฮอดเย็นโชยเซเวอยู่
อืม อืม อืม
อยู่กับหลานก็มีกับหลานแหละหลานมาพี่แล้วก็บ่ม่วนนะพี่น้องเอ้ยอืมคิดฮอดแม่อยู่บ่
โอ้ คิดฮอดแล้ว
อืม
นอนผู้เดียว
คิดฮอดแซลมอนอยู่บ่
คิดฮอด
เออฝากคิดฮอดแซลมอนบ่เผ็ดแน่
คิดฮอดเด้อแซลมอนมาเผ็ดเด้อ
เออ
อืม
คิดฮอดคือเก่านั่นแหละหลานก็คิดฮอดคิงเนี่ยบ่ได้ว่าดอกหักผู้นั้นหักผู้นี้หักหมด แต่เราถ่ายคลิปมันน่ะมือขึ้นนี่เนาะ
อืม
ก็เลยอัน เลยเอ่ยถึงอันบ่ได้เอ่ยถึงอันคิดฮอดอันแซลมอนบ่เพชร เอฟ ซี ไปลุ่มเบ้าให้ลาวสิเฮ็ดได้ๆซะอืม
อืม
ลุ่มเบ้าให้ลาวว่าเออฮู้จักแล้วว่าฮู้คักแล้วว่าว่าคิงหักไผว่าสิเด้อืม คนที่เพิ่นบ่หักก็คือข้างขบ ว่าสิแล้วบอกเสลาเราก็น้อยใจ เอฟ ซี ได้เป็นบ้านะไปรุมเบาให้เราโอ้ยคิงน่ะหักอยู่แล้วหักนางมนต์บ่เผ็ดนั่นเออมานี่ก็ได้ บอกแน่บอก เอฟ ซี แน่ให้เพิ่นเข้าใจแน่ อืม
หักเบิดทุกคน
อืม
ที่เป็นพี่เป็นน้องกันแชร์เลือดกัน เป็นน้าสาวหักเบิดทุกคน
หัก อืมมาสาวน่ะบ่าวเพิ่นสิบ่หักเนาะก็อยู่น้ำเพิ่นตั้งแต่สิได้สิยา
แม่น กินอยู่อาศัยอยู่นำเพิ่นหักเบิด
อืม สาวมนต์เราก็บ่เป็นสิถิ่มลูกถิ่มหลาน แล้วก็ให้เงินค้ำลูกหลาน เพิ่นแล้วสิถิ่ม ให้เงินทุกเดือนเงินเดือนออกก็ให้ทุกเดือนซื้อนั่นซื้อนี่เครื่องหยังแล้วก็ให้ หากคิงน่ะเด็กน้อยฮู้เท่าบ่ถึงการบ่รู้จักว่าคิดว่าสิเว้าพร้อมกันหั่นนะเลยปากเอ้ยคิดฮอดแม่คิดฮอดสาวอ้นเออถ่ายคลิปค่ะ บัดเอฟ ซี ไปเห็นเอ่ยในนั่นผัดผัดรุมนางมนต์ใส่อย่าไปรุมเราเด้ออย่าไปเว้าให้เราเด้อ คิงก็หักนะบ่าวนะสาวคือกันจะจะไปเข้าใจผิดนะนั่นเราก็หักหมดแหละคิงน่ะ อย่าไปเว้า สิเลี้ยงมาพาใหญ่เนาะมนต์ลงบไดป้าได้ถิ่ม ไปหนามาล้างก็มีแต่บ่าวเพชรสาวมนพาไปเฮ็ดนั่นเฮ็ดนี่ก็ได้เล่นนั่นเล่นนี่เรื่องนั่นเรื่องนี้ก็ได้ อย่าไปว่าให้เราเด้อลูกหลานเอ้ยอืม อย่าว่าสั้นว่าซี่ หักแพงกันคนเฮานะ อย่าไปเข้าใจผิด คิงนี่ก็หักหมดแหละ แม่แล้วแล้วก็หักแต่เราก็ยังบ่เห็นได้เอ่ยถึงแม่แล้วค่ะ เออแล้วก็ยังบ่ได้นั่น ฮอดมือไปก็คือไปไปหาบ่แม่นเราบ่แพงแม่เราแล้วก็แพงแล้วหักหมด หักเราบ่คอยคนบ่ปากคนบ่มักอยากเว้าคิงน่ะเนอะขนาดแม่อยู่ในใกล้บ้านแล้วยังบ่ได้ย่างไปลิ้นเฮือนแม่น่ะก็เบิ่งกว่า บ่แม่นเราบ่หักแม่ได้เราเราหักน่ะจนเฮาบอกคิงเอ้ยไปลิ้นแน่นะแม่เจ้าเด้อ จังไปได้เออ หักไปผู้เดียวก็บ่อยากไปแต่ไปกับยาย ยายพาไปไปหันผัด ดันพ่อ นั่นผัดเบิ่งหน้าผมเป็นพ่อตัวเองหนนะก็เป็นน้อยใจว่าซั่นซะอีตนอยู่ดอกอีตนแม่นั่นคิงนั่นแต่ น้อยใจตัวนี้แหละก็บ่ไปนี่บ่แม่นเฮือนแม่ตัวเองมันเฮือนเพิ่นก็เราบ่อยากไปนั่นเหตุผลเราก็แบบนั้นนั่นนะว่าคิง
แม่นมันแม่นเฮือน
อืม
แม่เฮาดอก
อืม
อาศัยอยู่นำเขา
อาศัยอยู่นำเขาก็บ่อยากไปแล้วเราเห็นไม่ได้ เมื่อนี่ก็สิเวแม่เพิ่นแหละเมื่อนี่ก็ สิเวเอาเงินให้เพิ่นดูนี่
แม่อีบ่
เวอีกแล้วแหละเงินนั่น แม่ต้นเพิ่นให้เด้ให้ให้ลูกเด้อผู้ละสองแสนเพิ่นเว้านะ สิให้ เจียวหักเสียวแพงกว่าเด้อเพื่อนหักที่สุดเพื่อนสาวข่อย หักที่สุดเด้อทางเยอรมันพี่น้องเอ้ยหักแพงกันเพิ่นก็บ่ปะบ่ถิ่ม แม่หมอนนะ อืมเพิ่นน่ะเป็นหงส์แม่หมอนนี่เป็นกา เพิ่นก็ยังลดโตมาเว้านำแม่หมอนนะอืมเป็นหมู่กับแม่หมอนหักกันเป็นหมู่เป็นคู่กันคุยกันตอนเช้าตอนแลงคุยกันร่วมกันตลอดอืม ให้กำลังใจกันตลอด จะเป็นเพิ่นจบยังวะ จบอีหลีเพื่อนคนนี้นะตั้งแต่แม่มอนตั้ง YouTube ยังบริห่างกันเลยยังบริจากกัน
นี่คือเก่า
ยังคือเก่ายังหักคือเก่ามาลาวสองเถื่อกะ มาหอดแม่มอนคือเก่าพากันไปเลี้ยงสร้างสรรค์กันคือเก่าสองเถื่อแล้วเพิ่นมาปีนี้ ที่แรกว่าเพิ่นสิมาตอนนั้น วันเกิดแม่มอนเมื่อกี้เนี่ยก็เลยบ่ได้มา
มันสิมาเดือนหน้า
บ่ได้มาแล้วก็เลยอัน
เดือนหน้า
ผากเงินให้ย้อนหลัง อืม
ย้อนหลังปีใหม่
อืมย้อนย้อนหลังอันวันเกิดแม่เพิ่นให้ย้อนหลังวันเกิดแม่
วันเกิดบ่ อืม
อัน สองล้านปลายเนาะ เป็นเงินกีบ สองล้านปลายปลายสองล้านหนึ่งแสนปลายน้อยหนึ่งนะกับปลายมันก็เอาเขาในข้างไว้ในบัญชีบัญชีก็เลยทอนออกมาแต่แต่สองล้าน สั้นซะเนาะเอาคลิปนี้ก็มาหาคิงพี่น้อง อืม ลาเลยเด้อมาเห็นมันอยู่บอนเศร้าเอาผ้าห่มมอนมาให้เลยให้คิงเลย โอเคเนาะบายพี่น้อง
มา
<laughs> ดีใจเลยได้มาเห็นบ่อยู่บนเศร้าคิงแล้วก็แม่มอนก็ดีใจแหละ อืมสบายใจ